เดินเข้าป่า แป๊บนึงแป๊บนึงลูก
ให้นมไหมนมหมู ให้นมมันค่ะอ้าวอ้าวอ้าวโหนี่ขี้โกงขโมย ให้นมมันดูดอย่ากลัว
เอามาใกล้ๆลูกเข้ามา
กลัวไม่พามานะ นะ เออ เออ
เก่งมากยกหน่อยยกหน่อยให้มันดูดยกหน่อยลูก ยกหน่อยยกเข้าไปใกล้ๆ
ไปตัวนู้นมาตัวนู้นมั่งไป
เข้าไปตัวอื่นบ้างที่ลูกเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย
ไปตัวนู้นไป
เอาเดี๋ยวแกะมาดู <laughs> มาตรงนี้มันรออยู่เห็นไหมไข่มุก
แกะดูดเร็ว เร็ว
ไม่กลัวค่ะไม่กลัว
ไม่กลัวไม่กลัวกลัว เออเออ
ไปเลยค่ะพอจับอีก
สูงสูงค่ะ
ดมหัวใหญ่ ตัวแจมตัวแจม ตัวแจม หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
ไปพอแล้ว
<laughs> ดีๆกับมันสิลูก
ดี อ่ะให้มันกินอันหนึ่งอ่ะให้
หนู ให้รางวัลให้รางวัล
รางวัลมันให้รางวัลนี่ให้นี่กิน
ให้รางวัลให้รางวัลแกะ
ให้ตัวนี้กิน
ให้สิลูกยื่นมือไม่เอาหนูยื่นค่ะ ยื่นให้เขาสิลูกยื่นให้เขา อ้าวเขาจะกินหนูไม่ให้พอจับมือลูกดิกลัวพอจับมือลูกดิให้ลูกให้เอง น่าเห็นไหมลูกเขาได้แล้วเขาก็ไปแล้ว <laughs> มาถ่ายรูปกับแกะตัวนี้ไหม เนี่ยไม่ถ่ายให้เร็ว ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะอ่ะ <laughs> เร็ว จับมือค่ะขอให้รางวัลเขาหน่อยสิหนูให้รางวัลก่อน หนูต้องให้รางวัลต้นไม้อันหนึ่ง
นี่อ่ะไข่มุกนี่
ต้นหญ้าอันหนึ่งก่อนค่ะให้เขาให้จับให้ใส่ปากเขาก่อนให้ใส่ปากเขาก่อนลูกเดี๋ยวเขากินเอง
ใส่ปากใส่ปากเร็วใส่ปากเร็ว
ให้ใส่ปากก่อนเดี๋ยวเขากินเองอ่ะให้เขาสิลูกวางหนูใส่ปากเขาสิเดี๋ยวเขากินเอง
กลัวแยะกลัวไม่พามานะ ปล่อยมือดิ ไหน เนี่ย
ไปเร็วไป กินนะลูกโอเค
อ๋อนี่ไงลูกหมู
โอ้โหลูกหมูเต็มเลย
หมูกระต่าย
ไปเอาเข้าไปเลยค่ะ มันออกค่ะ เอาไปก่อนอุ้ย อุ้ย <laughs> ได้จ้าห้ามอุ้ม
อ้าว
มีกระต่ายด้วยลูก
ไอ้นู่นให้กระต่ายกินไปหรอ นี่ไง
ไอ้หมูก็เทเดี๋ยวจะเดินหนีทำไมล่ะครับ
หนูเรียกมันดิมันมาเดี๋ยวมันมานู่นนู่นตัวนู้นนะนู่นนู่นไข่มุก
เทเลยเทตรงนี้เลย
อ่ะ หนูนั่งลงสิลูกนั่งลง
หมูกินหมด
อันนี้ค่ะกินแครอทเอาเร็วผมไปเร็ว
เอาอันนี้ให้กระต่าย เดี๋ยวอันนี้ยื่นให้ก่อน
นี่ไงให้ตัวนี้มากินนี่ไง
นี่ไงนะอ๋อมันนั่งกินอยู่นู่นมาแล้วให้เลยลูก
โอ้นู่นตัวนู้นมาแล้วตัวนู้นมาแล้ว
อันนี้นี่ค่ะนี่เรียกมัน
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวให้กระต่ายอย่าให้หมู
หนูให้กระต่ายนี่ไง นี่ไงให้มันดิลูก
ให้ตัวดำให้ตัวดำ
เก่งอุ้ยแย่งหมูแย่งหมดเลย หมูแย่งหมดเลย
เดินไปข้างหน้ามันสิครับ
<laughs> อย่าให้บอก
เอานี่เอาไป
เก่งมากเก่งมากอ่ะลูกอ่ะนี่ข้างหลังที่ขาหนูนี่เขาขอ
เอา
ให้เขาสิลูกนี่นี่เขาขอ
นี่ค่ะนี่อ่ะนี่อ่ะนี่ให้มา
ยกขา อ่ะ
น้องหมูตรงนี้ค่ะหมู เอาไปให้น้องหมูอ่ะ
อ่ะนู่น
เก่งเก่งเก่ง
ตัวนู้นบ้างตัวนู้นบ้าง
ขอจับหน่อยค่ะเอาขอจับหน่อยค่ะอ่ะ <laughs> ขอจับหน่อยค่ะขอจับหน่อยอ่ะ
อ่ะ จับกดนมป้อนตัวนี้ลูก
<laughs> นี่ไงมาขอใหญ่เลยไข่มุก
ป้อนเลย อย่าปล่อยมือนะให้มันดูดไปก่อน
ฮะหมูอะไรหมูป่าป่ะ
นี่ของนะ
อันนี้นี่
ท้องเหรอ ใช่
ไอ้นี่ล่ะเอานี่
หมูอะไรอ่ะท้องอ่ะตัวเริ่มท้องห้อยเลยใช่เหรอหมูท้องไหนทรงเขาเป็นอย่างนี้พ่อ
เอาอันนี้ให้กระต่าย
หมูแคะเขาทรงเขาเป็นอย่างนี้ไม่ได้ท้อง
อ๋อตัวนู้นดูป่องเลย
แม่ไหนอ่ะ
หมดแล้วค่ะป้า
หมดแล้วลูก
ไปค่ะ
หมูไม่กินหมูมันไม่หมูไม่กินผัก เอาสิ
นี่เตาเตามาดูเตา
ดูท้อง
ดูเตา มันท้องด้วยดูเหมือนทรงท้อง
น่าจะ กินเยอะ
เหรอ
เป็นทุกตัวเลยอะ
นี่เตาอยู่นี่ลูกมาดูแล้วมา นี่ค่ะเตามายกบุ้งมาให้เตากินหมดแล้ว พอหยิบบุ้งต้นนั้นมาสินะนั่นน่ะนั่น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 นู่นน่ะ หมูเต่าตัวนี้แพง มานี่เรานี่เต่านี่ระวังเต่าตัวนี้ไม่กัดมือ เดี๋ยวรอให้พ่อให้ไปก่อนลูกแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งรอก่อนรอคิวก่อนลูก รอคิวก่อนนะคะ
ระวังมือ
แต่เต่าตัวนี้ไม่กัดไม่กัด
แบ่งเพื่อนให้ด้วย
อ่ะ
เอาไปดูดิเอาไปให้ตาเลยไปจะได้จับไป
ไปใกล้ๆอ่ะมา ไป
จับงับงับ
ไม่แต่อันนี้ไม่กัดมือเต่าตัวนี้ไม่กัดมือแพงนะพ่อตวงเป็นหมื่น เอาเข้าไปใกล้ๆค่ะเอาไป
โอ้ยมันไม่มาหรอกค่ะ
เดินเข้าไปค่ะเร็วเดี๋ยวหมูมากินนะ อ่ะหนูให้ เต่านี้ไม่กัดมือ ตัวนี้มันล่อ 2-3 หมื่นน่ะ โอเค
เก่งเก่งเก่งไป
นะ ครบแล้วนะคะ มาค่ะ ไปเพราะเดี๋ยวต้องไปโชคชัยอีกอะเร็วมา พอแล้วค่ะ
ขอจับหน่อยจะวิ่งหนีทำไม
นี่ค่ะมันใส่
ขอจับหมูไงลูกเขาจับหมูไงหนูจับสิลูกอ่ะจับลูบหัวลูบหัว
จับหมูแล้วกันเอามา
ลูบหัวมันสิลูกขอจับหน่อยค่ะบอกเขาดีๆลูก
ขอจับนะคะ
ขอจับหน่อยค่ะ <laughs> ไป
วิ่งหนีแกะ
bye bye ไปก่อนนะคะ bye bye ค่ะ bye bye ก่อนเร็ว bye bye ขอจับหน่อยอีก โอ้ขอบคุณค่ะที่มาให้ผักหนูกินอ่ะไป ไปเลยเดี๋ยวพาดานแกะอีกนะ
แกะยังไม่กินเลย
กินแล้วไงคะย่าคุณพ่อให้อ่ะคุณพ่อให้หมดเลย ไม่ได้เอาเข้ามาให้ข้างในไง
พ่อหนูอยากจับแกะ